สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot อะไรคือสาเหตุความพ่ายแพ้ของเยอรมันในศึกฟุตบอลยูโรครั้งนี้ครับพี่ตอบไปดีนะครับ
ห้ามโค้ชผมเนี่ยทำนิสัยที่เขาทำประจำเขาเลยคิดแผนไม่ออกกล้องจับตลอดเขาไม่เป็นตัวของตัวเองเลยพี่ยุทธ
อ๋อ
เราแก้เกมไม่ทันเลยครับต้องบอกจริงๆ
อ๋อ คือฟังดูแล้วนะพี่นะโอ้โหสีข้างถลอกเป็นแถวเลยผมดูนาทีที่โรนัลโดเจ็บเข่าลงไปโอ้โหนอนกลางสนามแล้วก็ร้องไห้อ่ะทีนี้พอเดินออกไปนอกสนามแล้วเนี่ยไม่ได้นั่งจับเจ้าใช่ไหมโอ้โหกล้องจับเนี่ยยิ่งกว่าโค้ชอีกใช่ไหมพี่
ครับ จริงครับถ้าเกิดมากกว่านี้หน่อยผมว่าโรนัลโดน่าจะขี่คอโค้ชแล้ว
<laughs>
แต่เรื่องรองเท้าเงินนี่ผมก็มีเรื่องเล่าต่อนะโรนัลโดได้รองเท้าเงินไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้เก็บไว้เองนะพี่ยุทธ
อ้าวทำไมอ่ะ
รู้ไหมว่าเขาไปให้ใครแต่อย่าบอกว่าให้ทีมเยอรมันนะผมวางหูเลย
<laughs>